บันทึกหน้าที่ 16 เขาหึงฉันด้วยล่ะ หลากหลายเรื่องราวผ่านเข้ามาในชีวิตความรักของฉันกับลูกพีช มีทั้งสุข ทั้งเศร้า มีช่วงเวลาที่รักกัน และทะเลาะกันบ้างเหมือนคู่รักทั่วไป แต่โชคดีที่การทะเลาะกันของเราในแต่ละครั้งนั้น มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ และงอนกันได้ไม่เกิน2ชั่วโมง เราทั้งคู่ก็กลับมาคืนดีกัน และรักกันเหมือนเดิมแล้ว ตั้งแต่ขึ้นชั้นม.3 ฉันยอมรับว่าทั้งฉันและลูกพีช เราต่างก็ทุ่มเทให้กับการเรียนในช่วงปีสุดท้ายของมัธยมต้น จนแทบจะไม่ได้มีเวลามาหวานใส่กัน หรือเล่นกันเหมือนช่วงก่อน แต่ว่าความรักของเราสองคนก็ไม่ได้จางลงเลย ทุกเย็นหลังกลับบ้าน เรายังโทรคุยกันเสมอ ในตอนนั้นเป็นยังไง ในตอนนี้ก็เหมือนเดิม และหวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ตลอดไป วันเวลาหมุนเวียนไปวันต่อวัน เปลี่ยนผ่านจากกลางวันเป็นกลางคืน กลางคืนเป็นกลางวัน วนเวียนกันอยู่อย่างนี้ จนตอนนี้ฉันเรียนจบม.3 เทอม1มาแล้ว และกำลังจะจบเทอม2ในเร็วๆนี้เช่นกัน ซึ่งช่วงเวลาในไดอารี่ตอนนี้ ก็เป็นช่วงเวลาที่ฉันและเพื่อนๆ กำลังทำกิจกรรมสำคัญของวิชาลูกเสือเนตรนารีกันอยู่ นั่นก็คือการเข้าค่ายพักแรม และการเข้าค่ายในครั้งนี้ จัดตั้งขึ้นที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธร การเข้าค่ายพักแรมในระยะเวลา 3 วัน 2 คืนที่นี่ มีทั้งความโหด ความสนุก และความสยอง แต่ว่าฉันกับลูกพีช เราแทบไม่ได้เจอกัน ไม่ได้พูดคุยกัน และก็ไม่ได้เล่นกันเลย อาจจะเพราะว่าเราอยู่กันคนละกลุ่ม และกิจกรรมการเข้าค่ายในแต่ละวัน มันทำให้เราทั้งคู่ทั้งเมื่อยตัวและเหนื่อยล้าละมั้ง ถึงทำให้เราเห็นการได้นั่งพัก หรือได้พักเหนื่อย มันสำคัญกว่าการที่เราได้พูดคุยกัน และมันก็ทำให้เราสองคน คล้ายจะห่างหายกันไปเหมือนมีเส้นบางๆมากั้นไว้ จนถึงวันสุดท้ายของการเข้าค่าย สวัสดีช้อง รอคนมารับเหรอ เสียงหนึ่งทักขึ้นมาในขณะที่ฉันยืนอยู่ริมทาง เพื่อรอแม่กับน้ามารับกลับบ้าน หลังจากที่กิจกรรมเข้าค่ายจบลง ฉันหันไปมองเจ้าของเสียง ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นนัน เพื่อนต่างห้องที่ฉันรู้จัก ฉันกับนัน เราเคยรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆ เขาเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่สมัยป.1 ป.2 ฉันชอบไปเล่นกับเขา และชอบไปซื้อน้ำมะพร้าวกับน้ำเฉาก๊วยที่พ่อเขาขาย ตอนเด็กเราสนิทกันมาก จนมาถึงตอนป.3 นันก็ย้ายบ้านไป ทำให้ฉันกับเขาห่างกัน และขาดการติดต่อไปตั้งแต่ตอนนั้น แต่เราก็มาเจอกันอีกครั้งในตอนเข้าม.1 ในตอนนั้นที่เราสองคนได้เจอกันอีกครั้ง ฉันจำเขาได้ และเข้าไปทักทายเขาด้วยความดีใจ แต่เขากลับจำฉันไม่ได้ แม้ว่าฉันจะแนะนำตัวไปก็ตาม เหตุการณ์ในตอนนั้นมันทำให้ฉันทั้งรู้สึกอายและรู้สึกเสียใจ ซึ่งหลังจากนั้นจากที่เคยสนิทกันมาในตอนเด็ก ตั้งแต่วันนั้นฉันก็มองเขาเปลี่ยนไป กลายเป็นไม่อยากคุยด้วย ไม่อยากรู้จักหรือเจอเขาอีก และหลังจากวันนั้น ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาจำฉันได้ตอนไหน แต่ทุกครั้งที่เจอหน้ากัน เขาก็จะทักทายและพยายามคุยกับฉันเสมอ แต่ฉันก็แค่ยิ้มตอบให้เขาตามมารยาทเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้ลูกพีชก็รู้ เพราะฉันเคยเล่าให้เขาฟัง ฉันตอบสั้นๆ แล้วหันหน้าหนีแบบเบื่อๆ เราก็รอแม่มารับเหมือนกัน ขอยืนรอด้วยคนนะ นันถาม แล้วมายืนอยู่ข้างๆฉัน ทั้งๆที่ฉันยังไม่ได้อนุญาต ราวๆ10 กว่านาทีที่ฉันยืนอยู่ตรงนั้นกับนัน เราสองคนต่างก็ไม่มีคำพูดอะไรเลย และสถานการณ์นี้ มันก็ทำเอาฉันอึดอัดไม่น้อย ฉันหันไปมองคนข้างๆ นันยิ้มหวานตอบกลับมา ซึ่งเป็นรอยยิ้มที่ฉันเห็นแล้วต้องหันหน้าหนีทันที ไม่ใช่เพราะมันน่าเกลียดหรอกนะ แต่มันน่ารักต่างหาก นันเป็นคนน่ารัก หน้าตาจิ้มลิ้ม ทำอะไรก็ดูน่ารักไปหมด จนฉันถูกแม่เอาไปเปรียบกับเขาบ่อยๆ เพราะเหตุนี้ด้วยละมั้ง จึงทำให้ฉันรู้สึกหมั่นไส้เขาเข้าไปอีก หลังจากที่ฉันหันหน้าหนีเขา ไม่นานเสียงแตรรถก็ดังขึ้น พร้อมๆกับมีรถมาจอดเทียบอยู่ตรงหน้า คนในรถเลื่อนกระจกลง ทำให้เห็นผู้หญิงวัย40ต้นๆ ที่หน้าตาสะสวยและคล้ายคลึงกับนันนั่งอยู่ข้างใน ในตำแหน่งคนขับ แม่สวัสดีค่ะ นันทักทายแม่ของเขา คุณนายยิ้มให้คนเป็นลูก แล้วหันมายิ้มให้ฉัน ทำให้ฉันต้องยกมือไหว้ไปตามมารยาท สวัสดีจ้า ช้อง รอแม่มารับเหรอลูก แม่ของนันทักทาย ค่ะ แล้วตอนนี้แม่ถึงไหนแล้วล่ะ ถ้าแม่ยังออกมาได้ไม่ไกล ก็กลับกับนาไหม เดี๋ยวนาไปส่ง อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ ฉันปฏิเสธไป แต่หญิงอายุใกล้เคียงกับแม่ก็ยังรบเร้า ไม่ต้องเกรงใจนะ น้าไปส่งได้ ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ เดี๋ยวแม่ก็มาแล้วค่ะ โอเค งั้นก็เดี๋ยวน้าพานันกลับก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันยกมือไหว้เป็นการลา ไปก่อนนะช้อง แล้วไว้เจอกันที่โรงเรียน นันบอกกับฉัน พร้อมกับโบกมือให้ ฉันจึงต้องโบกมือตอบ เพราะแม่ของเขาอยู่ตรงนั้น และฉันก็ไม่อยากให้แม่เขารู้ว่าฉันไม่ชอบลูกสาวเขา เพราะอย่างน้อย แม่ฉันก็รู้จักกับแม่นัน จึงไม่อยากทำกิริยาไม่ดีให้ใครมาว่าเอาได้ หลังจากที่นันโบกมือให้ฉันแล้วขึ้นรถไปกับแม่ รถตรงหน้าก็เคลื่อนตัวขับออกไปทันที ฉันมองตามไปอย่างโล่งใจที่สถานการณ์ที่น่าอึดอัดก่อนหน้านี้จบลงสักที มองตามขนาดนี้ทำไมไม่กลับไปกับเขาเลยล่ะ น้ำเสียงคุ้นหูเอ่ยขึ้นด้านหลังฉัน ก่อนที่ไม่นานเจ้าของคำพูดจะเดินหน้าบึ้งเข้ามา ทำไมต้องกลับไปกับเขาด้วยล่ะ ก็รู้อยู่ว่าไม่ค่อยชอบขี้หน้า ไม่ชอบขี้หน้าเขาจริงหรือเปล่า เห็นยังไหว้แม่เขา ยังบายบายเขาอยู่เลย ยังไงล่ะ ได้คุยกับแม่เขาด้วยนี่ ก็แม่เขาเป็นผู้ใหญ่ ก็ต้องไหว้ไหมล่ะ อีกอย่างที่บายบายก็เพราะแม่เขาอยู่ จำใจทำต่างหากล่ะ งั้นสินะ คนเคยรู้จักและสนิทกันมาตั้งแต่เด็กอะเนอะ ผ่านไปแค่ไหนก็คงตัดกันไม่ขาด ลูกพีชว่า แล้วกอดอก แถมยังทำหน้าตาเหมือนปลาทูในเข่งอีก อะไรเนี่ย เป็นอะไร ทำไมถึงเอาแต่พูดจากวนประสาทกันอยู่ได้ ไม่รู้จริงๆ หรือแกล้งไม่รู้กันแน่ ก็ไม่รู้ไง ทำอะไรให้ไม่พอใจล่ะ บอกมาสิ ทำไมต้องไปสนิทกับนันแบบนั้นล่ะ ไม่ชอบเลยอะ สนิทกันถึงขั้นคุยกับแม่เขาแล้วด้วย ฮะ นี่คิดอะไรมากไปหรือเปล่าเนี่ย ฉันถามเขาพลางแอบขำ เมื่อพอจะเข้าใจแล้วว่าเขาเป็นอะไร ไม่รู้ล่ะ ก็คนมันหึงอะ ไม่ชอบ เข้าใจไหม มันไม่มีอะไรเลย และช้องก็ไม่ได้คิดอะไรกับนันนะ คนที่ช้องคิดด้วยน่ะ ก็มีแค่พีชเท่านั้นแหละ ฉันบอกกับเขาอย่างเขินๆ และคำพูดของฉันก็ทำให้ลูกพีชยิ้มขึ้นมาได้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้พูดคุยกัน ได้เล่นกันเหมือนเดิม เติมเต็มช่วงเวลา2วันที่ผ่านมาที่เราแทบจะไม่ได้คุยกันเลย จนกระทั่งต่างคนต่างก็แยกย้าย เมื่อคนที่บ้านมารับพวกเรา